สวัสดีครับพี่น้อง ไป โอ้ย แสงไปและเด้อแสงไม่น้องไปและเด้อ เดี๋ยวมาหาตอนแรง ตอนแรกเจอกัน ครบรอบหนึ่งปีไอายเอ้ยสร้างมามิซีลี
น้องเกตรีน้องเกตรีโซยกลังกอ
บ่หนักปานใดดอกพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้ย กำลังพากันเขายนกับหกใส่กันพี่น้อง
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะ
เอามามันกล้องหลัง
ว่าแม่นกล้องหลัง บายบาย ผู้จัดการกับป่วย นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมา
ตาแบบว่ามันขี่แม่มันเออมันเป็นอันกีตาร์ด้วยค่ะเป็นเพจ
เป็นอะไร
เพจเพจ
เพจมันก็บ่เหลื่อม
อู้หูกัน
ที่รักน้อยนะครับกลับแล้วนะ เนี่ย
อยู่วัดขึ้น
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าเพิ่งลบเราแม่ ปาล์มถือกล้องไว้ก่อนเอาของไว้ก่อน อ่ะไอ้แคทถือกล้อง เอาผ้าห่มก่อน
มันขึ้นไหลหาเร็วแท้
ตื่นหรือยัง
มันไปบ่ได้แม่
ไปเก็บของกันตอนนี้ นี่ก็จะหกโมงแล้ว <laughs> ปัดหัวปัดยังออกที
ขึ้นไปเลยค่ะ
อีหล่าเอาลงวางก่อนนี่
ครูไก่มันไปอาบน้ำแล้วบ่ครูไก่นี่ วันนี้กลับรถส่วนตัวนะครับวันนี้ นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อ้ายเอ๋ยสั่งมามีซีรี ครูไก่ ครูไก่ มาแล้วเด้อ บ๊ายบาย ตอนแรกเจอกัน มันอาบน้ำแล้วพี่น้อง เจ็บเท้า
แม่น แล้วนอนบนนอนบันแพงก่อน
เอาพี่ไปใส่คือ
นอนบันแพงก่อน
คือไปบันแพง
เอารถมาแหม่
เอาบ่ แต่ว่าคนบ่ได้มานอนนำเรา
กูไม่อยู่แต่สูง
เอามันคันกองมาถึงทางไง
เออ ว่าถ่ายรูปถ่ายรูปครูก่อนเขาไหนถ่ายรูปครูอยู่
ทำงานแน่
มาตาปิดตา ไห้น้ำเด้อตอนตอนฉากอะไรแบบนี้ก็
บ่ เห็นอยู่เห็นไปเบิ่งอยู่
น้ำตาไหลไปเป็นคู่กันเป็นอย่างไรวะ
เออ
คอยไห้เจ้ากันว่า
เจอกันมื้อแลง ครับ งานอะไรก็เหมือนกับดีใจ เลิกงานแล้ว ผมบอกว่าค่อยเก่งนะครับพี่น้องครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ เต็มนะของเรา
มีหยังใส่บ่ค่ะ
พอ ไม่เป็นบูดระบบอนาตาม นั่งในรถก่อนหอนให้ ขารถเพิ่นออก
หาอ้ายเพิ่นออก
ตามเขาขึ้นมาเอารถบล็อกขึ้น รถท่านก็ยังเย็นๆอยู่นี่ เดี๋ยวเจ้านายจะเสร็จหนานะครับพี่น้อง วันนี้มีธุระเราจะไปทำอะไรต่อ อ้ายเอ๋ยสร้างมามีซีรีส์ กราบไหว้ มังคอ ให้ยืนยาวคือฮอดเด้ ฮักมาลุ่มกาว หิวข้าวหิวน้ำมาต้องจอดเซเว่นเลย นอนเต็มอิ่มอยู่บ่ปาม อิ่มบ่ ลำบากบ่ ถ้าไม่เป็นมาลำมานอนสิบ่ได้เดะ มันเหงา บ่มันสิบ่ส่วง มามาถ่ายรูปดู ไปต่อนะครับพี่น้อง วันนี้มามานอนรถ รถตัวเองคิดฮอดรถแรง ครบรอบหนึ่งปี ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับแม่ๆทักมาให้กำลังใจ ช่วงนี้ก็ เน็ตเริ่มดีแล้วจะอัพคลิปแล้ว ลงคลิปอัพคลิป ไปกับการเดินทางเจอกันที่ร้อยเอ็ดตอนเย็นนี้นะครับ พี่น้องร้อยเอ็ดแม่ฮักร้อยเอ็ดนะครับอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะครับ ไปให้กำลังใจน้องมานะนะครับบ่มีหยังมาฝากมาตอนก็บ่เป็นหยังเขามาหาได้มาถ่ายรูปได้เด้อครับเด้อ เอาล่ะพี่น้องจักหน่อยก็สิพากันเดินทางแล้วครับพี่น้อง ก็จะได้เจอกันร้อยเอ็ดนะครับไปสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเรา จะเดินทางและจะกินข้าวกับอะไรนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ